ชูจิตที่ไม่ใช่ชูใจ โขลงแม่นกนางแอ่น โขลงช้างป่าที่ปกติมีสมาชิกประมาณ 15 ตัว แต่ช่วงนี้แยกออกมาเป็นชุดย่อย และหนึ่งในนั้นมีลูกช้างชื่อชูจิต ช้างเด็กที่ขาหน้าติดบ่วง หลายคนอาจเข้าใจผิดคิดว่าชูใจ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ โดยชูจิตจะตัวเล็กกว่า และตำแหน่งขาที่หายไปสูงกว่าชูใจอย่างชัดเจน ความพิการนี้เกิดจากบ่วงนรกที่มนุษย์สร้างไว้เป็นรอยแผลที่ไม่ควรเกิดกับชีวิตใดในป่าใหญ่ อย่างไรก็ตามชูจิตยังสามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับโขลงได้ และอยู่ในวัยที่เอาตัวรอดได้ตามธรรมชาติ เราไม่สามารถจับเขามาขังหรือดูแลได้ เพราะเขาเป็นช้างป่าและป่าคือบ้านของเขา แม้ชูจิตจะพิการขาหน้าแต่ไม่เคยเป็นอุปสรรค ถึงมี3ขาแต่มักเดินนำโขลง ออกตัวแรงหากโขลงไม่เดินตามชูจิตก็จะเลี้ยวกลับทันที เป็นการปรับตัวเพื่อให้ทุกตัวอยู่รอดไปด้วยกัน ในส่วนของกำนันแก้วนั้น กว่าพี่ๆจะหลอกเข้าป่าใช้เวลาหลายชั่วโมง แต่แก้วเดินออกมาจากป่าเฝ้าไร่อ้อยใช้เวลา 10 นาที พี่ๆก็หัวจะปวดกันต่อไป ส่วนพลายหงทองหลังได้รับการรักษา เจ้าหน้าที่ได้ส่งคลิปล่าสุดให้หมอประเมิน ผลคือโคนหางดีขึ้นไม่บวมไม่อักเสบ อาการโดยรวมปกติดีแล้ว หงสามารถกลับมาดื้อได้ตามมาตรฐานเดิมแล้วไม่ต้องห่วง ขอขอบคุณทุกการดูแลจากเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างลือใน เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองเครือหวายจังหวัดจันทบุรี กับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วจังหวัดตราด รวมถึงจิตอาสากลุ่มเซฟคนเซฟช้างที่ช่วยกันดูแลป่าและสัตว์ป่าด้วยค่ะ